เดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวมานั่ง
นี่
นั่ง เออเดี๋ยวไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวก่อนนะ
อืม
เดี๋ยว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 เพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยว
ยกได้ไหมยกได้ไหมหนักนะ
<laughs> นี่ก็ พี่ผิงนี่เปิดเลี้ยงน้องได้เลยนะเนี่ย
อืม
นั่งดีๆนะเห็นไหม
นี่ครับนี่หลังจากเล่นเสร็จก็มานั่ง คุยกันสองพี่น้องเขานะครับนี่
นั่งพัก
เป็นไงสนุกไหมเมต้า
จับนั่งเลย จับนั่งเลยแล้ว ติ้ว
โอ้เอาไงอุ้มน้องลงอืม
อื ม
หนักไหมเมต้านะพิง
ไม่หนัก
ไม่หนัก
ว้าว
<laughs> อันนี้คือไม่หนักใช่ไหม
คือหนักแต่ว่าล้ม
เออ
ไม่หนักไปล้ม
โอ้เมต้าทำไม่ได้แล้วงั้น เมต้าทำไม่ได้แล้วงั้นนะ เออปั่นให้พี่ด้วยอืม
สูง
โอ้ ดูพี่ผิงดูเห็นไหม
โดดหน่อยไม่ต้าไม่ต้าโดดไม่ได้นะ
อืม
ไม่ต้าพอโดดแล้วก็กลับไปที่หลัง
อืม
โอ้